ปัญหาเด็กนักเรียนลักลอบขายกัญชาให้กับเพื่อนในโรงเรียนที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลำปาง ก็ทำให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบห้า ย้ำให้ทุกโรงเรียนในสังกัดค่ะ ไปเร่งสร้างความเข้าใจให้กับนักเรียน และป้องกันเหตุซ้ำรอยค่ะ ผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบห้า เข้าร่วมประชุมกับผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง ฝ่ายปกครองและตำรวจเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาหลังจากที่พบนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ลักลอบขายกัญชาแห้งให้กับเพื่อนนักเรียน นายประสิทธิ์อินวรรณาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบห้า ระบุว่าที่ผ่านมาได้เน้นย้ำให้ทุกโรงเรียนในสังกัดนั้นเข้มงวดในการสร้างความเข้าใจกับนักเรียน เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย นอกจากนั้นยังให้ครูสร้างเครือข่ายนักเรียนในการช่วยสอดส่องดูแลเพื่อนนักเรียน รายงานพฤติกรรมให้ครูได้รับทราบโดยจากนี้ไปจะเข้มงวดให้มากขึ้นและเน้นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก ขณะที่ทางโรงเรียนออกแถลงการชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องปัญหากัญชาในโรงเรียน สี่ ข้อว่าได้ดำเนินการตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงในสถานศึกษา และระเบียบว่าด้วยการลงโทษนักเรียนและนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และให้ครูที่ปรึกษาดูแลพฤติกรรมนักเรียนอย่างใกล้ชิดร่วมกับนักจิตวิทยาเพื่อติดตามและดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมถึงการสร้างความเข้าใจกับนักเรียนทั้งหมด พร้อมทั้งให้ครูที่ปรึกษาสื่อสารกับผู้ปกครองผ่านกลุ่มไลน์ของห้องให้เข้าใจในทิศทางเดียวกัน และสุดท้ายโรงเรียนจะเชิญคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง พร้อมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาร่วมกับชุมชน และให้ผู้ปกครองนั้นได้รับรู้และสร้างความเข้าใจต่อไป ทั้งนี้โรงเรียนขอชี้แจงว่าข่าวที่ออกมาคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง โดยโรงเรียนได้มีมาตรการเฝ้าระวังป้องกันกัญชาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ครูประจำชั้นทุกคนได้เฝ้าดูแลและไม่ได้เพิกเฉยตามที่สื่อได้นำเสนอออกไปค่ะ